สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ 28 พฤศจิกายน 2564 นะครับ มาวันศุกร์ดาวโจนส์ลงเละนะครับ แต่วันเสาร์ครับบิตคอยวิ่งกันกระจายนะครับครับนะครับครับไป 200 ครับ ย่อลงมาแล้ววันนี้ขึ้นไปเกือบ 300 นะครับครับนะครับ แล้วก็ซิกก็ลงนะครับ แล้วก็ขึ้นมาทะลุไฮเดิมของเมื่อวานนะครับมาดูกันครับ วันนี้เราทำอะไรครับ เราที่สุ่มมันไว้นะครับนี่ที่บอกไว้นะครับ ส่งเงินนะครับ ส่งเงิน ส่งเงินนะครับ จากอะไรครับ จากต่างจังหวัดนะครับ จากกรุง มากรุงเทพนะครับ เราอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ส่งในตู้แถวบ้านนะครับ และตู้นึงก็จะไปส่งที่ศรีราชางานไฮทัชนะครับ ไฮทัชรถโชว์นะครับรถโชว์ของ CGM ที่เซ็นทรัลศรีราชาครับ แต่หาตู้ ไปรษณีย์ไม่เจอนะครับ ก็เลยกลับมาส่งที่แถวพระโขนงนะครับ ก็กระจายส่งสองที่นะครับ สรุปคืออะไรสรุปคือ มาถึงพร้อมกันครับ มาถึงพร้อมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ซองนะครับ CGM นะครับที่ว่าจะไปส่งที่ศรีราชานะครับ แต่ส่งไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าลองใหม่นะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ เจ้าหญิงดาวเสาร์กับเจ้าหญิงปริมะนะครับ มานะครับ เดี๋ยวจะนะครับ เราจะทำการเปิดนะครับ เงินที่ส่งมานะครับสำหรับมาถั่วหุ้นวันจันทร์นะครับสำหรับมา ช้อนหุ้นวันจันทร์นะครับ พร้อมนะครับหนึ่ง สอง สาม เท่าไหร่ครับนี่ เอาไปเลยครับทุกท่านใครดูแล้วใครดูใครแชร์ขอให้รวยนะครับ รวยเลยนะครับ100 trillion dollars S B S นะครับReserve Bank of Galactic นะครับนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นรูป นะครับยานอวกาศนะครับมานะครับด้านหน้านะครับ เป็นรูปผมเองนะครับนะครับ หลังจากเงินมานะครับ ต่อไปเราจะทำการสุ่มนะครับ จะทำการสุ่มแล้วนะครับ จะทำการสุ่มนะครับแบบเรือยมโต้นะครับ ตอน สร้างขึ้นมานะครับ ใช้เงินล้อตีเป็นเงินไทยสมัยนะครับ สมัยสงครามโลกก็132 ล้านบาทนะครับ132 ล้านบาทนะครับ แต่สมัยนั้นที่ดินในไทยเนี่ยโอ้โหใครเอา132 ล้านเนี่ยมาซื้อที่ดินแถวเพลินจิตโน่นไล่ไปถึงหนึ่งสุขุมวิทบางนาบางจากบางนานะครับ เก็บเรียบหมดนะครับ สงสัย วันนี้เป็นอัครมหาเศรษฐีแน่นอนนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาสุ่มกันครับ มีเลขให้สุ่มนะครับ นะครับ ผมจะสุ่มเลขในนี้นะครับแล้วเราจะรวยไปด้วยกันนะครับ ใครที่ชอบแทงหวยนะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับผมจะสุ่มนะครับ แล้วเราจะหยิบอะไรออกมาครับจะหาเลขให้ทุกท่านนะครับ เตรียมตัวนะครับ เลขที่หนึ่งนะครับหยุดเอาใบเดียวนะใบเดียวนะครับเอาละผมไม่ได้ดูนะครับเอาละวางนะครับ เลขอะไร6หรือ9ครับ ไอ้6 9นี่งงใช่ไหม ถ้าไม่ขีดข้างล่างนี่เสร็จเลยนะครับไอ้6กับ9เนี่ยนะครับเอาละตัวไป เลขต่อไปครับโอ้โห5ครับ5นะครับ5เป็นเลขต่อไปนะครับ ขยับหน่อยขยับหน่อย เอาละเลขต่อไปนะครับ เอาละ เลขต่อไปเลย อุ้ย1ครับเอาแล้วนะครับเอาละงวดนี้นะครับ ว่ากันนะครับงวดนี้งวดนี้งวดนี้นะครับเลขที่ออกนะครับเลขที่ออกมาแล้วครับนะครับ เลขที่ออก6 5 1ไปกลับกันเอาเองนะครับกลับกันเอาเองนะครับกลับเอาเองนะครับเอาละนะครับ ก็หรือจะเอา ถ้าเอาแบบ2ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปใหม่นะครับแล้วเอาแบบ2ตัวนะครับ ตอนนี้ผมใส่ไปใหม่นะครับแล้วก็จะลุ้นแบบ2ตัวนะครับลุ้นแบบ2ตัวนะครับลุ้นแบบ2ตัวนะครับ จับทีละครั้งเหมือนกันนะครับเอาละออกมาอันเดียวนะครับอันเดียว นะครับอันเดียวอันเดียวครับอันเดียวเดียวเดียวไม่ดูนะครับ ผมแล้วนะครับโอ้ยติดครับ ปึ๊บ แบบ2ตัวนะครับแบบ2ตัวนะครับ เอาละใบที่2ครับครับมาแล้วครับโอ้โหไม่ใช่ BK 48นะครับเป็น49นะครับเอาละนะครับ6กับ9เนี่ยใช่ไหม6กับ9เนี่ยเอาไงล่ะ ทำไงดีล่ะ ลืมขีดข้างล่างเอาละสิไอ้6กับ9เนี่ยนะครับ ทำไงดีนะครับถ้าเกิดตามนี้ก็ต้องคืออย่างนี้ใช่ไหมเพราะทำแบบเป็นตารางใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เอา6แล้ว9ดีนะครับ ทำไงดีเอาละ เดี๋ยวฮะ ทุกอย่างมีข้อบกพร่องนะครับนะมนุษย์ในโลกนะครับทุกคนทั้งโลกนะครับ ไม่มีใครทำถูกทุกอย่างนะครับทุกอย่าง ถ้าเป็นมนุษย์นะครับต้องมีข้อบกพร่องนะครับ ไม่มีอะไร 100% นะครับต่อให้คอมพิวเตอร์ก็เถอะนะครับ นะครับตามนี้นะครับก็ขอให้ท่านนะครับ1 ธันวาขอให้โชคดีนะครับโชคดีเลยนะครับเลขตามนี้นะครับเลขสุ่มให้มาแล้วนะครับเลขสุ่มแล้วก็รูปสุ่มนะครับรูปสุ่มก็นะครับแล้วก็อันนี้เลขสุ่มนะครับ100 ล้านล้านนะครับสำหรับช้อนหุ้นนะครับสวัสดีครับ